สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ <laughs> ไอดีฝากน้องเข้าเจ้าเล่น เจ้าของบ่ค่อยมีเวลาเล่น มาเบิ่งของดองกัน เพชรหนึ่งพัน เพชรหนึ่งพันรับบางยาเห็นหรอวะ แล้วก็ตัวดำแปดสิบหกใบ ก็บ่มีหยัง ตัวดำ ตัวเหลือง ตัวหนึ่งก็บ่มี เอาให้น้องเขาเล่น มาเบิ่งตัวละครอย่างราชาทะเลลึก แต่คักบ่คักแล้วข่อยมักอะตอมิกเนาะ <laughs> อะตอมิกข่อยสี่ดาวเนาะ น้องเขาไปอัพอันนี้ให้บ่ อันนี้มันบ่พอ อ่าหมุนติ้วๆเดี๋ยวบัดนี้ อะตอมิกลูกรักข่อยเด้นี่ อันนี้บ่พอ ใช่ปะ ห้าสิบเป็นร้อยร้อยร้อยหกเนาะ บ่ได้ได้ข่อย ข่อยมักอะตอมิก <laughs> ลูก ลูกรักข่อยเนาะ อะตอมิก ลูกรักข่อยนะนี่ ข่อยแพงข่อยแพงก็โซนิกอีก ทะเลลึกมันก็ได้แค่ซ้ำนี่แหละวะทะเลลึก ปั่นอีกโดนนี่ ซอสีหาดาว มาเราสิมาตบสมาชิกกิว กิวเขาเจ้าว่ามันกิวเจ้าของดอก สมาชิกกิวสองล้านสี่ เลเวลกับซากว่าหมู่เลยว่ะข่อยนี่ ใส่คอ สูสีเว้ยข่อยว่า ส่วนนี้ข่อยเร็วกว่าอยู่แล้ว สองล้านหกนี่แหละ ไป โอ้ใส่คอซอมบี้แมนอีก โอ้ใส่ถ้าสิแพ้ก็แพ้ย้อนคอนี่ล่ะ ผู้ใดเปิดก่อนเอา ข่อยเปิดก่อน โอ้โห โซนิกฝังสีเงาใส่ทัตสึมากิ โช มา โอ้โหโอเคโอเค ไล่โจมตีไป ตึงตึงตึง ขาบซิดเลย คิงเอนจินไป คิงเอนจิน ตึงตึงตึงบล็อกลูกไฟไปสองลูก มาถึงเทิร์นเขาแล้วบัดนี้ เอา โอ้ ไล่โจมตีเนาะ โอ้ สมพ่อเขาพลังหลาย เขาเจ้ามีเนี่ยไอ้พลังแฝงอันนี้ เขามีพลังแฝงไอ้ไล่ไล่อันติเนาะ เอาโจมตีบาคางมาแล้วบัดนี้ ตึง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 โอ้ยไออีก ฝังสีเงาใส่ไผล่ะ ใส่ ใส่ทะเลลึกข่อย อือหือเกือบ เกือบปูโอ้โห <laughs> ระเบิด ระเบิด ระเบิดอันนั้นเท่เดียวกองงอเลย โอ้โห โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ <laughs> ถือไอ้ถือไอ้ ยังก่อนถือพิษทะเลลึกกองก้นกุดจูดเลย โอเคครับไปแล้วครับ